กำลังจะทำให้มันหล่อ ไอ้พวกนี้มันจะทนและไม่ต้องประหยัดในการดูแล
สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้เราอยู่กับพี่จิตรกับพี่สงัดนะครับ สวัสดีครับพี่จิตรครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อยากสอบถามนะครับ วันนี้มาถึงที่จังหวัดนนทบุรีพี่จิตรมาจากจังหวัดอะไรครับเนี่ย
เอ่อมาจากจรัญสิบสามค่ะอ่า
จรัญสิบสามนะครับพี่จิตร
ภาษีเจริญ
ภาษีเจริญนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
วันนี้มาจบจองเงินสดให้กับโอ๋ตอนเดียวเลยนะครับเพื่อนๆ
ค่ะ
คันนี้ครับเป็น Isuzu D-Max ไฟข้าวหลามตัดรุ่นยอดนิยมนะครับ เจ๊จิตรกับเฮียสงัดนะครับ เป็นเจ้าของกิจการเส้นทางน้ำแข็งนะครับ จะเอาไปวิ่งงานในหน้าร้อนนี้นะครับ จบสดจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆติดตามวันส่งมอบนะครับ ต้องถามก่อนว่า พี่จิตรนะครับ ติดตามโอ๋ตอนเดียวจากช่องทางไหนบ้างครับ
เอ่อ TikTok YouTube Facebook หมดเลยทุกช่องทางเลยค่ะ
ติดตามทุกติดตามทุกช่องทางเลยนะครับ ทุกดูทุกช่องเลย
ติดตาม ติดตามมานานแล้วจนมั่นใจค่ะ
ติดตาม จนมั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วดูรูปกับตัวรถจริงเป็นไงบ้างครับ ตรงปกไหมครับ
เอาตรงปกค่ะตรงปกค่ะตรงปก
ตรงปกนะ เลยทำการจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวทำเรื่องโอนให้นะครับเพื่อนๆคอยติดตามชมในทุกช่องทางเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าวันส่งมอบรถเราไปส่งให้ถึงบ้านพี่จิตรกับพี่สงัดเลยนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
แต่มันจะเป็นรถที่มันไม่มีน้ำมัน ไม่มี ตัวนี้ก็เป็นยางใหญ่ ยางยาง